ผมเป็นฮุนเซนนะผมหัวเราะก้ากเลยตรงไหนคุณรู้อ่ะ
ทำไมฮะ
สิบห้าหน่วยงานสิบสี่หน่วยงานต้องมาเซ็น เอ็ม โอ ยู ผมไม่เข้าใจไม่เพราะว่านายกเองเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดด้านการบริหาร
ควรจะสั่ง
สามารถสั่งการได้ทุกกระทรวงทบวงกรมแล้วผมถามว่าเอาสมมติว่าในสิบสี่ สิบห้าหน่วยงานที่มาเซ็น เอ็ม โอ ยู ถ้าเกิดว่ามันไม่ทำเนี่ยแล้วนายกต้องทำสื่อประท้วงด้วยป่ะ
<laughs> เนี่ยสมมติวันเนี้ยตึ้งท่านเป็นนายกเลยอ่ะ
ก็คือง่ายๆผมต้องจัดการทั้งศึกนอกศึกในแต่ผมจะจัดลำดับความเร่งด่วนคือภายในเนี่ยต้องอายัดเงินไอ้พวกสแกมเมอร์ทั้งหมดแค่อายัดมันก็จบแล้ว
เออ
แล้วผมจะบอกให้ควรจะอายัดก่อนที่มีการเลือกตั้งเพราะอันเนี้ยมันจะเป็นเงินที่ทำร้ายประเทศชาติเรา
อ๋อมันจะได้มาซื้อไม่ได้ตอนเลือกตั้ง
และ ใช่ถ้ามันซื้อได้เราจบจริงๆนะ
เออ
อืม
เพราะเรายอมรับในระบอบการเลือกตั้งแล้วอ่ะคุณจะไปทำอะไรมันศึกนอกนี่ก็ต้องเล่นมันทั้งการทูตกับการทหารเชิงรุกอ่ะซึ่งซึ่งผมผมมีวิธีของผมแต่ผมจะไม่มาหน่อมแนมคือผมจะไม่มีทางเซ็น
ครับ
เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานที่ใต้สังกัดผมเด็ดขาดตรงนี้ <laughs> ผมอายเขาอ่ะ
เออเออ
ผมจะยกเลิกทั้งหมดเลยที่มันเซ็นกับมัน
อืม
อืม
เพราะในเมื่อมันละเมิดคุณจะไป กอดไว้เพื่ออะไรไม่แค่มันละเมิด
ให้โอกาสสุดท้ายนะ
แค่มันละเมิดเราหกร้อยกว่าครั้งเนี่ย แล้วทหารเราขาขาดไปเจ็ดรายแล้วคุณไม่ต้องไปคุยกับมันแล้วแล้วผมเชื่อไอ้ฮุนเซนนะที่มันไม่กล้ากับเวียดนามกับลาวก็เขาเอามันจริง
อืม
ถ้าคุณเอามันจริงอะมันไม่กล้ากับคุณหรอกเชื่อผม